ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนี้นะครับและในวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมจะมา unbox หนังสือนะครับผมนะตามชื่อวิดีโอนี้เลยครับผมนกย่างล้วนๆไม่มีอย่างอื่นผสมนะครับผมเพราะว่า หนังสือในครั้งนี้เนี่ยมีแต่ค่ายฟีนิกซ์ล้วนๆเลยครับผมนะนกย่างเพียวๆเลยนะครับผมนะก็จะมาแกะกันนะครับผมว่าผมสั่งซื้อเรื่องอะไรมาบ้างนะครับ อ่ะก็ทำการแกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขอจัดเรียงเรื่องแต่เรื่องก่อนนะครับผมนะให้มันอยู่แบบในโซนเดียวกันก่อนจะได้แนะนำทีเดียวนะครับ ก็นำมาจัดวางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขอเล่าก่อนสักหน่อยนึงนะครับผมพอดีผมไปซื้ออยู่ของร้านนายอินมานะครับผมมีทั้งแบบผมไปซื้อทั้งหน้าร้านมีทั้งสั่งในเว็บนะครับผมพอดีแบบบางเรื่องในเว็บมันก็ไม่มีครับผมผมเลยต้องแบบบุกไปซื้อถึงหน้าร้านเลยนะครับผม ก็เรียกได้ว่านายอินนี่พา save เงินผมไปได้ประมาณนึงเลยนะประมาณเออผมสั่งจากในเว็บนะก็คือ มีอยู่เออเดี๋ยวผมนับก่อนว่าผมสั่งจากในเว็บมีกี่เล่มบ้างก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีทั้งหมดห้าเล่มนะครับผมนะซึ่งนายอินช่วย save เงินผมไปประมาณ สองร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับผมนะส่วน ที่ผมแบบเดินไปซื้อหน้าร้านนายอินก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามเล่มนะผมก็จะมีนี่นี่แล้วก็นี่นะครับผมนะก็คือผมก็เป็นสมาชิกของนายอินนะเนาะไปซื้อหน้าร้านก็ได้ลดราคามาหกสิบบาทนะครับผมนะก็สรุปก็คือ ลดราคาไปทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมในการซื้อครั้งนี้นะครับผมนะก็ถือว่าลดค่อนข้างเยอะประมาณนึงเลยนะ อ่ะทีนี้เรามาเริ่มดูกันนะครับผมว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่ผมซื้อมานะผมเดี๋ยวผมขอจากไล่ไล่จากกองที่ทางทางซ้ายไปก่อนนะครับผม เฮ้ยจริงๆผมลืมนับเล่มนี้ไปเล่มนี้นี่ผมสั่งจากฟีนิกซ์แยกนะผมพอดีทั้งในอินไม่มีเลยผมทั้งหน้าร้านทั้งในเว็บไม่มีนะครับผมเลยต้องไปสั่งจาก นกย่างโดยตรงนะครับผมนะอ่าลืมเล่าลืมเล่านะฮะ <laughs> โอเคมาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องนี้ครับ สุดท้าย ก็คือเธอนะครับผมเป็นบทแห่ง ซาเอกิ ซายากะนะครับผมนะเป็นภาคแยกของ ซายากะนั่นเองนะผมเป็นนิยายนะฮะ นะซึ่งมันมีเนื้อเรื่องหลักนะผมเล่มหลักเป็นมังงะนะอ่านี่คือภาคแยกนะผมเป็นนิยาย ของซายากะนะผมเนี่ยคนนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามเล่มจบนะผมจริงๆเรื่องนี้มันมี box set ด้วยนะเออแต่ว่าอย่างว่าแล้วผมผมเพิ่งจะมาซื้อตอนนี้นะครับผมนะ box set อะไรมันก็ไม่เหลือแล้วนะฮะ <laughs> นะผมนะเพิ่งจะมาเก็บเรื่องนี้นะครับผมนะตัวของนิยายเนี่ยนะผมนะก็จะเป็นแนว Yuri ดราม่านะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมค่อนข้างแนะนำนะครับผมนะสำหรับตัวของมังงะนะผมส่วนตัวของนิยายเนี่ย ยังไม่ได้อ่านนะผมเดี๋ยวถ้าอ่านเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวมารีวิวนะครับ นะตามนั้นนะครับผมนะจบกันไปนะครับผมสำหรับเรื่องที่หนึ่งนะผมที่ซื้อมา ต่อมานะครับผมนั่นก็คือเรื่องนี้ครับ แง้มหัวใจยายน้องสาวจำเป็นเล่มที่สองนะครับผมนะก็ เป็นอีกหนึ่งเลิฟคอมที่ผมอยากอ่านนะผมแต่ว่าทุกวันนี้เล่มแรกยังไม่ได้แกะ <laughs> เนี่ยนี่คือเล่มแรกนะฮะเนี่ยยังห่ออยู่เลยซื้อมาตั้งแต่ตอนที่มันแบบแบบออกมาใหม่ๆอ่ะเออเนี่ยยังอยู่ ในซีลอยู่เลยนะฮะผมยังไม่ได้แกะเลย นะครับผมแต่ว่าจัดเล่มสองมาแล้วนะครับ นะก็เอาเป็นว่าถ้าอ่านจบตอนไหนเดี๋ยวมารีวิวนะครับผมตามนั้น นะ อืมเล่มแรกยังดองอยู่นะจัดเล่มสองมาต่อแล้ว โอเคต่อมานะครับผมนั่นคือเรื่องนี้ครับคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟนั่นเองนะผมนะนี่ก็จะเป็นตัวของเล่มที่สี่ นะครับ นะก็คือเรื่องนี้นะผมก็เคยทำวิดีโอ แนะนำแล้วเนาะนะผมตอนนั้นรู้สึกว่า ยังไม่ทันได้วางจำหน่ายแต่ผมทำวิดีโอมาแนะนำให้รู้จักก่อนนะครับผมนะ ก็จะเป็นแนวเลิฟคอมฮาเร็มอีกหนึ่งเรื่องนะผมที่ผมค่อนข้างแนะนำนะครับผมนะก็คือผมเนี่ย เลิฟคอมฮาเร็มนี่ผมจะเป็นแบบประเภทที่แบบว่าแล้วแต่เรื่องจริงอะที่ผมอ่านแล้วผมจะ enjoy ครับผมนะซึ่งเรื่องนี้มันเป็นหนึ่งในนั้นครับผม นะ แนะนำแนะนำนะครับนะนี่ คนอวยผมอยู่หน้าปกเลยนะฮะ <laughs> โอเคไปเรื่องต่อไปนะครับผมนั่นคือเรื่องนี้ครับเด็กสาวในห้วงฝันนะผมก็จะเป็นแนว Yuri นิยายเป็นนิยายนะเออเล่มเดียวจบนะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะฮะออกมาค่อนข้างนานแล้วแหละนะผมแต่ว่าผมเพิ่งจะซื้อนะครับผมนะ เช่นเดียวกันกับสุดท้ายก็คือเธอนั่นนะครับผมนะออกมานานแล้วแต่เพิ่งซื้อนะฮะ ก็ตาม step ครับผมนะถ้าอ่านจบแล้วเดี๋ยวมารีวิวทีหลังนะครับผมตามนั้นนะฮะ ต่อมานะผมนั่นก็คือเรื่องนี้ครับผมนะผมที่ถูกจองจำกับ ผู้คุมสาวมัธยมปลายนะครับผม ก็ สำหรับเรื่องนี้นะ คือผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งเว้ยก็คือผมไม่ค่อยเห็นใครทำวิดีโอรีวิวเรื่องนี้กันเลยเออ นะผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะดังในบ้านเราเนี่ยแต่ทำไมไม่ค่อยมีใครทำรีวิวเป็นวิดีโอกันเลย นะครับผม นะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าผมอ่านจบนะผมก็จะมารีวิวอีกเช่นเคยนะครับผมนะสงสัยคนเขารอเวอร์ชันมังงะกันเพราะเวอร์ชันมังงะเนี่ยคนชอบกันเยอะมากนะครับผมในบ้านเราเนี่ย นะฮะผมคิดว่าคนคนน่าจะรอมังงะกันมากกว่านิยายอ่ะ อืม โอเคต่อมานะผมนั่นคือเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับผมหากได้ ไอ้ไม่ใช่สิพูดผิด หากวันนี้ได้พบกับโกชิบะอาโออินะครับผมนะก็จะเป็นแนว Yuri ดราม่านะครับนะก็สำหรับตัวของเล่มที่สองนะผมผมไปซื้อหน้าร้านเนาะเออส่วนตัวของเล่มที่สามนี่คือสั่งมานะฮะจริงๆเล่มที่สองเนี่ยมันออกมานานมากแล้วแหละแต่ว่าผมเพิ่งจะซื้อนะผมและแถมผม ช่องผมเนี่ยมีรีวิวเล่มแรกไปแล้วนะครับผมนะก็สามารถแวะไปดูกันได้นะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวถ้าหากว่าอ่านเล่มสองกับเล่มสามจบเดี๋ยวอาจจะมีรีวิวเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับผมแต่รู้สึกความหนามันต่างกันมากเลยอะ โอ้ my gosh เล่มสองมันราคาเท่าไหร่วะหนึ่งร้อยหกสิบ ส่วนเล่มสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้โหอะไรครับเนี่ยพี่ความหนา <laughs> ความหนามันต่างกันมากแต่ราคาพี่เพิ่มอีกสิบห้าบาท นะฮะ เล็กลง แต่ราคาขึ้นนะฮะ <laughs> ไม่ใช่สิ คือมันทั้งเล็กลงทั้งราคาขึ้นนะครับสำหรับเรื่องนี้โอ้โหเล่มสุดท้ายนี่พี่จะไม่ล่อสองร้อยเหรอนะครับผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ วิดีโอ unbox ในวันนี้นะฮะนะก็เป็นแค่วิดีโอ unbox เฉยๆผมก็คงไม่รู้จะพูดอะไรครับ นะก็นกก็ตามชื่อผมนะนกย่างล้วนๆไม่มีอย่างอื่นผสมนะผมนะค่ายนี้ค่ายเดียวเลยนะผมจัดให้พี่เขา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับวิดีโอ unbox ของนกย่างในครั้งนี้นะครับ ก็เอาไว้ว่าเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับผมนะสำหรับครั้งนี้ก็ผมขอลาไปก่อน ไว้เจอกัน รีวิวเรื่องเหล่านี้นะผมเดี๋ยวผมอ่านจบก่อนเดี๋ยวมาทำนะครับ มาที่ว่าแน่ยังต้องแพ้กับลาเพราะว่าลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม พอดีผมมีเรื่องที่อยากจะพูดสักหน่อยหนึ่งนะครับผมนะก็คือคอนเทนต์เกี่ยวกับนกย่างมันหมดไปแล้วแหละนะผมแต่มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดนะฮะ นะไม่รู้ว่าจะเอาไปพูดในวิดีโอตัวไหนก็เลยเอามาพูดใส่วิดีโอตัวนี้ซะเลยนะครับผม พอดีผมมีเรื่องที่จะสารภาพบาปอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือผมเนี่ย ได้ทำการผิดสัญญากับ พี่คนหนึ่งนะครับผมนะเป็นพี่ที่ฝึกงานที่เดียวกับผมเมื่อตอนสมัยผมยังเรียนปวช ปวสเนี่ยแหละครับผมนะ คือผมกับพี่เขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเล่นเกมด้วยกันบ่อยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นตัวของ Apex นู่นนี่นั่นอะไรก็เล่นด้วยกันตลอดนะครับผม ซึ่งเมื่อปีที่แล้วผมได้ไปพูดสัญญากับแกอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าผมเนี่ยจะซื้อ Elden Ring มาเล่นด้วยนะครับผมนะพูดไว้ตั้งแต่ปีก่อนนะครับผม ซึ่งผลสุดท้ายสรุปก็คือตั้งแต่เกมออก Day one นะครับจนถึงตอนนี้เนี่ย ก็ยังไม่ได้ซื้อมาเล่นนะครับ <laughs> ซึ่งผมได้ทำผิดสัญญาพี่แกไปแล้วนะผมทั้งที่ผมเป็นคนพูดแท้ๆนะฮะผมแต่ว่าเป็นคนผิดเอง นะครับผม นะก็ที่ผมมาพูดอย่างนี้เนี่ยก็คืออยากจะให้ เข้าใจนะครับผมนะสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะครับผมนะซึ่งพวกคุณที่ตามเก็บหนังสือพวกคุณก็น่าจะรู้กันนะครับว่าที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยราคามันประมาณไหนนะครับผมนะซึ่ง รวมๆเนี่ยมันสามารถซื้อ Elden Ring ได้สบายเลยนะผมนะที่มันกองอยู่ตรงหน้าผมตรงเนี้ย <laughs> นะครับแต่ว่าผมไม่เอาเงินตรงเนี้ยไปซื้อ Elden Ring มาเล่นกับพี่แกสักทีนะครับผม นะก็เลยอยากจะมาพูดสารภาพกับพี่คนนั้นนะครับว่าพี่ครับขอโทษครับที่ไม่ได้ซื้อนะครับผมเพราะว่าผมเอาเงินมาซื้อสิ่งนี้แทนครับ <laughs> แล้วผมนะอันนี้มาสารภาพบาปส่งท้ายวิดีโอตัวนี้นะครับผมนะโปรดเข้าใจกันด้วยนะครับก็คือแบบไม่ซื้อนานถึงขนาดที่แบบ ผมไม่รู้ว่าเหมือนกันนะครับว่าพวกคุณจะรู้จักคนคนนี้หรือเปล่า Let Me Solo Her เออที่เขาชอบฆ่ามาเลเนียแบบไปช่วยโลกคนอื่น ไปถล่มถล่มฆ่ามาเลเนีย คือจนคนนั้นเขาแบบ ฆ่ามาเลเนียเกินพันครั้งไปแล้วอ่ะ <laughs> ผมยังไม่ทันได้ซื้อมาเล่นสักที แล้วผมนะเอาเงินมาเปย์แต่หนังสือหนังสืออย่างเดียวเลยเกมแทบจะไม่ได้ซื้อนะผมในช่วงนี้พูดตรงตามตรงเลยนะฮะนะก็จะมีเรื่องที่จะมาสารภาพบาปแค่นี้แหละผมนะโปรดให้ โปรดพี่เข้าใจด้วยนะครับผมนะสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าผมผมต้องการที่จะซื้อมันมากกว่า Elden Ring นะครับผมถามว่าสักวันหนึ่งผมจะแบบไปเป็นผู้มัวหมองไหมอะไรพวกนี้นะครับผมนะบอกว่าเป็นแน่นอนนะผมแต่ว่าจะได้เป็นตอนไหนนะฮะ <laughs> นะผมนะจนป่อนนู่นคือแบบไม่ใช่ว่า ดี แอล ซี Elden Ring ออกแล้วแบบกว่าผมจะได้ซื้อเนี่ย นะครับ ก็โอเคนะผมนะก็จะมีเรื่องที่จะพูดส่งท้ายเพียงเท่านี้แหละนะครับผมนะ ก็เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อๆไปนะครับผม มาที่ว่าแน่ยังต้องแพ้ให้กับลาเพราะว่าลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม แหมบ๊ายบายนะผมอันนี้ลาจริงๆแล้ว